มื้อนี้แกงใส่ผักขาพร้อม
ช่วงค่ำมื้อนี้พิบูลมังสาหารฝนตกแฮงๆ ค่ะพี่น้อง ก็เลยคิดอยากกินเมนูสดๆ พอดีหมวยได้เห็ดโคนดำมา ซื้อมาจากโลตัส ก็เลยจะเอามาแกงใส่ขะแหนงหน่อไม้ของเฮาค่ะ แกงขะแหนงหน่อไม้ใส่เห็ดโคนดำ ใส่บวบแล้วก็ใส่ฟักทองนำค่ะ แล้วก็ที่เด็ดขาดบ่ได้เลยก็คือไข่มดแดงค่ะพี่น้อง หมวยซื้อไข่มดแดงมาสามหมก หมกละ 50 บาท อันนี้ก็คือเทรวมกันละเด้อค่ะ เว้าแล้วก็ไปแกงกันเลยค่ะพี่น้อง ขั้นตอนแรกก็คือเก่าเลยค่ะ ตำเครื่องค่ะพี่น้อง เครื่องก็จะมีหอมแดงแล้วก็พริกสด ใส่เกลือลงไปนำหน้อยหนึ่ง ตำพอหยาบๆ แล้วก็ตักพักไว้ จากนั้นเราก็มาตำข้าวเบือค่ะพี่น้อง ข้าวเบือก็คือข้าวสารข้าวเหนียวแช่น้ำเด้อค่ะ หมวยแช่น้ำไว้ประมาณ 15 นาที แล้วก็เอามาตำค่ะพี่น้อง ข้าวเบือก็จะซ่อยเฮ็ดให้น้ำแกงของเฮาข้นๆ น่ากินเนาะค่ะ เสียงก็ยังแปลกๆ อยู่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ายังบ่ทันเซาเป็นหวัดเลยค่ะ ตำข้าวเบือแล้วก็ไปแกงกันเลยค่ะ หมวยก็จะใส่น้ำใบยะนางลงไป ตามด้วยเครื่องที่เฮาเตรียมไว้ แล้วก็หน่อไม้ค่ะพี่น้อง แล้วก็พริกแกงที่เฮาตำไว้ ใส่ตะไคร้ทุบลงไปนำหน้อยหนึ่ง ใส่ข้าวเบือลงไป รสชาตินี่ก็จะปรุงขั้นตอนนี้เลยเด้อค่ะ ใส่ซุปก้อนลงไป ตามด้วยน้ำปูร้าพาแซ่บเพิ่มความนัวเนาะค่ะ น้ำปูร้าพาแซ่บกลิ่นเพิ่นจะออกหอมมันปูอ่อนๆ เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดจากปูนาเป็นหลัก แล้วก็มีส่วนผสมของมันปูนาแท้นำค่ะ ปรุงแล้วก็คนแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวข้าวเบือสิติดก้นหม้อเนาะจ้ะ จากนั้นก็ใส่เห็ดโคนดำลงไปค่ะพี่น้อง เพิ่มความแซ่บด้วยลูกโดดจักหน่อยหนึ่งค่ะ ใส่เห็ดลงไปแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ถ่าให้เพิ่นสุกค่ะ พอทุกอย่างสุกแล้วชิมรสชาติได้ตามต้องการ ก็ใส่ผักขาลงไปค่ะพี่น้อง ตามด้วยใบแมงลักลงไป ปกติแกงหน่อไม้นี่หมวยมักใส่ผักกะแยงค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่มีก็เลยบ่ได้ใส่ค่ะ คนให้ผักสลดแล้วก็ใส่ไข่มดแดงลงไป ไข่มดแดงนี่ใส่จุกๆ ไปเลยค่ะ เพราะว่าเฮาแกงกินเองเนาะค่ะพี่น้อง เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เป็นกับข้าวบ้านๆ แต่ว่าน่ากินมากๆ เลยเด้อค่ะ อาหารบางอย่างก็มีคุณค่าทางจิตใจ บ่จำเป็นว่าจะถูกหรือแพง เมนูคึดฮอดบ้าน ผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ไกลบ้านได้กินเมนูนี้ บอกเลยว่าสุดยอดเลยจ้า
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง กินแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงกันค่ะ มื้อนี้ใส่อันนั้นพร้อม เห็ดโคนดำนำเข้านี่ คือกันกับเห็ดปวกบ้านเฮาเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมีลักษณะเป็นสีดำ เห็นเพิ่นเขียนไว้ว่าเห็ดโคนดำ ก็เลยลองเอามาชิมเบิ่งค่ะ กรุบๆ ใส่บวบใส่อันนั้นพร้อม ใส่บวบใส่บักอึพร้อมค่ะพี่น้อง แซ่บมาก มาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน มื้อนี้แกงใส่ผักขาพร้อม บวบ แซ่บค่ะพี่น้อง กรุบๆ หอมๆ ฟักทองค่ะพี่น้อง เจ้าค่ะ แซ่บเวอร์ ใส่ไข่มดแดงจุกๆ เลยค่ะมื้อนี้พี่น้อง ใส่ไปสามหมก แซ่บค่ะพี่น้อง นัว ผักขา ผักขาหรือว่าชะอม ตักคำใดกะถืกแต่ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง สะใจ มีคอมเมนต์ยายอันหนึ่ง ติหมวยทุกคลิปเลยพี่น้อง ประมาณว่า มาเม้นให้แบบว่า อยากให้ทัวร์ลงเฮาจั่งซี้นะ บางคลิปก็ว่าเฮาบ่ลงทุน บางคลิปก็ว่าอาหารมันน้อย พอเฮาเฮ็ดอาหารหลายก็ติว่าเฮาคอสั้น เฮาอ้วน เฮานั่นเฮานี่ คนเดียวค่ะพี่น้อง คือเพิ่นมาติแบบว่า คลิปตำปลาแห้งใส่บักม่วง บอกว่าบ่ลงทุน จะบอกเด้อค่ะพี่น้อง อย่าว่าบ่ลงทุนเลย ปลาก็บ่ได้ขอมา ต้นหอม หอมแดง น้ำปลา ผงชูรส ถ่านเอามาปิ้งปลา ไฟฟ้า ต้มผัก บ่มีหรอกค่ะ คำว่าบ่ลงทุน บางคนเขาก็ลงทุนแรงกาย แรงใจ แรงทรัพย์ หรือถ้าเจ้าไปขอได้ฟรีมันก็เป็นโชคดีของเจ้าเนาะค่ะ แต่ว่าคนอื่นเขาบ่มีหรอกค่ะ ว่าบ่ลงทุน แม้กระทั่งนี่ ใช้โทรศัพท์ถ่ายนี่ ก็มีแบตเตอรี่แล้ว บ่มักกัน หรือว่าซังกัน โดยที่ว่าเฮาบ่ฮู้จักกันมาก่อน บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง <coughs> เลื่อนผ่านไปเลยค่ะ อย่ามาเบิ่งให้เสียสายตา เพราะว่าเวลาที่เสียสละมานี่มันมีค่าค่ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่า มักแบบใดก็เบิ่งแบบนั้นค่ะ คนเฮามันกินแบบว่าอลังการ กินหรูกินหราทุกมื้อบ่ได้หรอกค่ะ หรือว่าถ้าเจ้าสะดวกกิน เจ้าก็กินไปเลย อันนี้ บางมื้อมันก็ต้มมาม่ากินค่ะพี่น้อง ห่อหนึ่งก็อิ่มอยู่ได้แล้ว กินแบบของกินในชีวิตประจำวันเฮา เฮ็ดคลิปเฮ็ดงานมันก็มีความสุขเนาะค่ะพี่น้อง เป็นตัวของตัวเอง <coughs> ไม่เดือดร้อนใคร หมวยบอกเลยว่า คนเฮาจะจนจะรวย ก็บ่มีไผมานั่งกินหรูได้ทุกมื้อหรอกค่ะพี่น้อง หรือว่าถ้าคุณแบบว่ากินหรูได้ทุกมื้อ คุณก็กินไปเลย มันก็มีแบบว่า มื้อเฮาอยากแบบว่า <coughs> มันก็มีมื้อแบบว่าเฮาอยากชิลเนาะค่ะพี่น้อง อยากกินแค่นี้ อิหยังประมาณนี้ เชื่อว่าหลายๆ คนก็เป็นคือกัน บ่มักกันเลื่อนผ่านค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ฮู้จักกันดีเนาะค่ะ กะบางเทื่อก็เข้ามาเบิ่งแค่คลิปเดียว บ่ว่ากันค่ะ เข้าใจเลยค่ะพี่น้อง มีคนฮักมันก็ต้องมีคนซังเนาะ เป็นเรื่องธรรมชาติ ส่วนหมวย หมวยก็ไม่โกรธเด้อค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเพิ่นก็เคยเข้ามาเบิ่งเฮาเนาะ ดีใจค่ะ อยากกินหยังก็กินเลยค่ะพี่น้อง เกิดมาชาติเดียว กินอะไรที่ไม่เดือดร้อนใคร กินไปเลย สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็คือ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจอีหลีค่ะ ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจดีๆ ให้หมวยมาโดยตลอด กะขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องที่แบบว่าเฮ็ดอาหารน้อย หรือว่าเฮ็ดบ่เป็นตาแซ่บ หรือว่าบ่ลงทุนคือเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็มีพี่น้องที่เพิ่นน่าฮัก เพิ่นยังซัพพอร์ตหมวยคือเก่า กะขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เอ้า มื้อนี้กะอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง ได้เมนูแกงหน่อไม้ใส่บักอึ ใส่บักบวบ ใส่เห็ดโคนดำนำเข้า อันนี้คล้ายๆ เห็ดปวกบ้านเฮาค่ะพี่น้อง แต่ว่าต่างกันแค่อันนี้เพิ่นสีดำ คือกันเลย ใส่ไข่มดแดงจุกๆ ซื้อไข่มดแดงมา 150 บาท ใส่แบบเบิดเลย แซ่บ ซดบาดใดก็ถืกไข่มดแดงแตกตุ๊บๆ มันๆ ในปากเนาะค่ะ วิธีทำกะลงให้พร้อม ผู้ใดอยากเฮ็ดกะลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดลวด หรือว่ากินมูมมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดี